ฟันน้ำนมผุไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ผลวิจัยชี้เด็กไทยอายุ สาม ปี มีฟันผุเฉลี่ย สาม ซี่ต่อคน
นี่วันนี้แม่ทำของโปรดหนูด้วย น่ากินไหมคะอ๋อเป็นไรอะลูก
หนูปวดฟันจังค่ะ
ปากให้แม่ดูสิ
หลานเป็นไรอ่ะ
โอ้ ก็หลานแม่สิเนี่ย ฟันน้ำนมผุตั้งหลายซี่เลยค่ะ สงสัยอะต้องพาไปหาหมอฟันแล้วเนี่ย
โอ้โหไปหาหมอฟันก็เรื่องแค่ฟันน้ำนมผุแค่นี้นะเดี๋ยวอีกหน่อยฟันก็หลุดไปเองอ่ะแม่ว่ารอฟันแท้ขึ้นนะค่อยไปหาหมอนู่นตอนเนี้ยไปหาหมอฟันทำไมให้เด็กเป็นกลัวเปล่าๆแถมยังเปลืองตังค์อีกต่างหากอ่ะปวดฟันแป๊บเดียวกินขนมก็หาย
ก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเห็นว่าเป็นแค่ฟันน้ำนมด้วยเนาะส่วนใหญ่บางทีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพามาก็จะบอกว่าแค่ฟันน้ำนมเองหมอไม่ต้องทำได้ไหม
เดี๋ยวก็หลุดแล้วใช่ เรามีผลการศึกษามาแล้วนะคะ ว่าแบบในฟันน้ำนมผุเนี่ยมันทำให้ส่งผลถึงฟันแท้ก็ผุได้เช่นเดียวกันเหมือนกันเลย
เพิ่มโอกาสในการผุในชุดฟันแท้ได้
เพิ่มโอกาส ใช่
ในเด็กไทยนะคะเด็กสามขวบนี่เป็นวัยที่ฟันน้ำนมเพิ่งจะขึ้นเต็มที่นะคะยี่สิบซี่นะคะก็พบว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กไทยเนี่ยมีฟันผุซะแล้วนะคะ
ผลสำรวจสภาวะสุขภาพช่องปากแห่งชาติครั้งที่ แปด พบว่าเด็กไทยมีความชุกของโรคฟันผุค่อนข้างสูง โดยเด็กอายุ สาม ปี มีปัญหาฟันผุร้อยละ ห้าสิบสองจุดเก้า ในขณะที่เด็กอายุ ห้า ปี พบปัญหาฟันผุมากขึ้นถึงร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดหก ซึ่งสาเหตุเกิดจากการปล่อยให้เด็กแปรงฟันเอง รวมไปถึงพฤติกรรมการบริโภคอาหารรสหวานที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคฟันผุได้ ว่าแต่ฟันน้ำนมผุจะส่งผลไปถึงฟันแท้ได้อย่างไรล่ะครับคุณหมอ
เวลาที่เราเห็นในช่องปากเนี่ยเป็นเป็นฟันน้ำนมเนาะแต่ในข้างใต้ขากรรไกรของฟันน้ำนมเนี่ยมีฟันแท้ที่กำลังสร้างอยู่ถ้าเมื่อไหร่ที่ฟันผุมากๆแล้วก็ลุกลามลงไปจนถึงโพรงประสาทฟันข้างในนะคะเชื้อโรคมันก็ลงไปตามนั้นนะอาจจะลงไปเจอหน่อฟันแท้ข้างใต้ได้หน่อฟันแท้ที่กำลังอยู่ในระยะพัฒนาเนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถสังเกตได้ตั้งแต่ที่ฟันผุเนี่ยเป็นระยะเริ่มต้นเท่านั้นนะคะก็คือจะมีลักษณะเป็นคราบสีขาวนะคะผู้เฒ่าผู้แก่บางคนเนี่ยอาจจะเรียกว่าคราบน้ำนมต้องไปยุ่งอะไรกับเขานะคะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่คราบน้ำนมนะคะจะเป็นรอยผุระยะเริ่มแรกแล้วนะคะที่ทำให้เห็นการเปลี่ยนสีของผิวฟันเนี่ยจากสีผิวที่ขาวธรรมดาธรรมชาติเนี่ยกลายเป็นสีขาวขุ่น
แค่ไม่แค่จะขาวขุ่นนะคะ แต่ถ้าเราไปดูใกล้ๆเนี่ยผิวฟันมันเริ่มเป็นรูแบบเล็กๆขรุขระแล้ว พวกคราบจุลินทรีย์เหล่านี้มันก็จะไป สะสมได้ง่ายขึ้น จะสังเกตเห็นว่าผู้ปกครองก็จะแปรงไม่ออกแปรงยากมากเลยบริเวณนี้เนาะ
กรณีที่เด็กเนี่ยมีฟันผุเป็นรูไปแล้วนะคะ อันนี้ก็มีความจำเป็นและที่จะต้องให้การรักษานะคะ
การรักษาฟันน้ำนมที่ผุเป็นรูแล้ว หากเป็นฟันผุรูเล็กๆ คุณหมอจะทำการกรอฟันที่ผุออก แล้วอุดฟันให้ ถ้ารอยผุใหญ่ขึ้น ก็ต้องกรอฟันและครอบฟัน แต่หากฟันผุลึกลงไปถึงโพรงประสาทฟัน คุณหมอจะต้องรักษารากฟันร่วมกับการครอบฟัน ถ้าเป็นเคสที่ฟันผุรุนแรง หรือผุมากจนเหลือแต่รากฟัน แบบนี้คุณหมอจำเป็นต้องถอนฟัน และทำการใส่เครื่องมือกั้นช่องว่างที่ฟัน เพื่อเปิดพื้นที่รอให้ฟันแท้ขึ้นได้อย่างสมบูรณ์ แล้วแบบนี้เราจะมีวิธีการโน้มน้าวให้เด็กๆ รักษาสุขภาพช่องปากยังไงดีล่ะครับคุณหมอ
วิธีที่เราจะสื่อสารกับเด็กตัวน้อยๆของเรานะคะ ว่าอยากจะให้เขามีวินัยในการแปรงฟันเนาะเด็กๆก็คู่กับนิทานนะคะอ่านนิทานเกี่ยวกับการดูแลฟัน การทำความสะอาดการแปรงฟันนะคะอ่าเด็กอ่านนิทานมามาเจอคุณหมอฟันอ่ะเขาก็จะได้รู้ว่าเรามาตรวจฟันอย่างเงี้ยเป็นการเตรียมตัวเด็กอีกทางหนึ่งด้วยในการมาทำฟันนะคะ
สำหรับเวลาที่ผู้ปกครองนะคะจะพาน้องๆมาทำฟันนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกๆนะคะ หมอแนะนำว่าให้บอกความจริงกับเขานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่เห็นได้ชัดนะคะ ก็คือว่าถ้าบ้านไหนคุณพ่อคุณแม่มีวินัยนะคะ วินัยเหล่านั้นเนี่ยก็จะถ่ายทอดไปยังเด็กๆด้วย ผู้ใหญ่ในบ้านทำให้เห็นเป็นประจำ เด็กเขาก็ต้องอยากทำและเมื่อเด็กทำเราก็พยายามกระตุ้นให้เขาทำเป็นประจำสม่ำเสมอ เมื่อทำดีเราก็ชื่นชมมีรางวัลนะคะ อย่างเงี้ยก็จะกระตุ้นให้เด็กเขาสนใจ แล้วก็สามารถที่จะรู้จักดูแลชุดฟันของเขาได้ตามเหมาะสมตามวัยของเขา
คนไทยมีภาวะฟันหายแบบไม่รู้ตัว สาเหตุเกิดจากพันธุกรรม
โรคทางทันตกรรมนะคะที่สามารถส่งต่อทางพันธุกรรมได้เนี่ยที่พบเยอะที่สุดเลยก็คือภาวะฟันหายค่ะ ซึ่งภาวะฟันหายหมายความว่าฟันเนี่ยขึ้นไม่ครบในช่องปากครบ สามสิบสอง ซี่ค่ะ